สวัสดีค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยแม่วันนี้ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง บางใหญ่เตาปูน ที่ต้องนั่งรถไฟฟ้ามาก็เพราะว่าวันนี้จะมาดูคอนโดมิเนียมค่ะ เขาอยู่ใกล้ๆสถานีตรงนี้ สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งแล้วก็มองไปฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โอ้โห เดินทางก็สะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูกันเลยดีกว่า The Crystal Bridge at รัตนาธิเบศร์อยู่ในซอยเรวดีตรงนี้เอง แทนแทนมาแล้วค่ะ เจ็ดร้อย เมตร จากสถานีรถไฟฟ้าแยกนนทบุรีหนึ่งก็มาถึงโครงการของเรา The Crystal Bridge at รัตนาธิเบศร์พื้นที่โครงการมีอยู่ประมาณ สาม ไร่กว่านะคะ ก่อสร้างเป็นคอนโดมิเนียมสูง สิบเก้า ชั้น ซึ่งดูรูปลักษณ์ภายนอกจากโมเดลแล้วเนี่ยก็เป็นสไตล์ของโมเดิร์นค่ะ เรียบง่ายแต่ว่าสวยงาม มาดูการแบ่งพื้นที่ใช้สอยของอาคารค่ะ ชั้นล่างหรือว่า ground floor เนี่ยก็จะเป็นส่วนของลานจอดรถนะคะ แล้วก็จะมีshop house เตรียมไว้ให้ด้วย มีล็อบบี้ต้อนรับที่สวยงาม แล้วก็ชั้น สอง แล้วก็ชั้น สาม จะเป็นพื้นที่ของลานจอดรถทั้งหมดค่ะ ขึ้นมาบนชั้น สี่ นี่นี่ไฮไลท์ของเรา เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของ Facility ค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำ มีมุมนั่งเล่น มี pool deck แล้วก็ด้านในอาคารก็จะมีส่วนของ Fitness Room ด้วย ยังไม่หมดค่ะ ตามมาด้านนี้ด้านนี้ นี่ค่ะ ด้านหลังยังมีสวนพักผ่อนเตรียมไว้ให้กับลูกบ้านอีกจุดหนึ่งด้วย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารอื่นๆนะคะ ก็ยังมีลิฟต์โดยสารเตรียมไว้ให้อีก สี่ ตัว และนอกจากนี้การรักษาความปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ทั้งรปภ ทั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็เข้าออกโครงการด้วย Key Card Access ส่วนห้องพักของ The Crystal Bridge at รัตนาธิเบศร์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเก้า ยูนิตค่ะ มีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่ สามสิบ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน ไปจนถึง สาม ห้องนอน ห้าสิบเก้า ตารางเมตรเลยทีเดียว เข้าไปดูห้องตัวอย่างกันค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ มาถึงห้องยอดนิยมสำหรับที่นี่นั่นก็คือ หนึ่ง ห้องนอน สามสิบ ตารางเมตร ห้องนี้เป็นห้องตัวอย่างที่ทางโครงการเขาจัดตกแต่งไว้ให้ดูนะคะว่าถ้าหากวางเฟอร์นิเจอร์แบบเต็ม max แล้วเนี่ยดูค่ะ พื้นที่การใช้สอยการอยู่อาศัยของเราก็ยังสะดวกสบาย แล้วก็รูปทรงของห้องที่เป็นทรงลึกเนี่ยก็ทำให้การจัดสัดส่วนต่างๆทำได้อย่างสะดวกด้วย เดี๋ยวมาดูกันเลย ตั้งแต่โซนแรกด้านหน้าห้องนะคะ ขวามือจะเป็นส่วนของห้องน้ำนี่ค่ะ เป็นห้องน้ำที่สามารถใช้งานได้สะดวก เพราะว่ามีทั้งส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียก บานกระจกเทมเปอร์นี้โครงการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ออกมาดูส่วนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าห้องน้ำเราสามารถวางตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เบิ่มแบบนี้ได้เลย อาบน้ำเสร็จปุ๊บมาเลือกเสื้อผ้า อุ้ยวันนี้แต่งชุดไหนดีเนาะเห็นไหมสะดวกสบาย พื้นที่ต่อไปค่ะ มาถึงโซนกลาง โซนกลางตรงนี้จะเป็นส่วนของ living นั่นเอง ดูขนาดห้องค่ะ นี่วางชั้นวางทีวีแบบนี้นะคะ แล้วโซฟาอยู่ด้านนี้ โอ้โห ทีวี ห้าสิบ นิ้วก็ยังวางได้ นั่งดูได้สบายตา ยังมีอีกห้องหนึ่งค่ะ ด้านในสุด นี่ค่ะ ส่วนของห้องครัว โอ้โห แล้วเป็นห้องครัวที่วางตำแหน่งไว้ดีมากๆ เพราะว่าอยู่ติดกับระเบียง เพราะฉะนั้นเวลาทำอาหารหรือว่าเวลา cooking เนี่ย ก็สามารถเปิดประตูระเบียงระบายอากาศได้ แล้วก็ขนาดของระเบียงไม่ใช่เล็กๆนะคะ นี่เห็นไหม ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศได้สบายเลย เอาละค่ะ มาถึงห้องที่ private ที่สุดนั่นก็คือห้องนอนของเราเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถกั้นเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่แบบนี้ที่โครงการทำให้ดูก็ได้นะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศในห้องนอนค่ะ ความกว้างแล้วก็ความสะดวกสบาย เวลาที่เรานอนเนี่ยได้ครบเต็มๆ เพราะว่าผนังเป็นกระจกบานใหญ่มากๆ แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นบานเปิดให้ระบายอากาศได้แบบนี้ ได้ทั้งแสงธรรมชาติ แล้วก็ได้การถ่ายเทอากาศที่ดีด้วย คอนโดมิเนียมประเภท high-rise ในโซนของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เปิดขายกันเยอะแยะมากมายในตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ราคาขายเริ่มต้นก็จะเริ่มจากล้านห้าล้านหกขึ้นไปทั้งนั้นเลย ถ้าคุณอยากจะ save budget ลงมาแล้วเราก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ The Crystal Bridge at รัตนาธิเบศร์ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญอยู่ในซอยแบบนี้ได้ความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากกว่า เสียงรบกวนมลพิษต่างๆ น้อยกว่าคอนโดที่อยู่ริมถนนใหญ่อย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญซอยเรวดีที่อยู่ด้านหน้าโครงการตรงนี้นะคะ ร้านค้าร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ทุกอย่างมีครบสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณ ต้องเข้ามาดูที่ตั้งโครงการจริงค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักดูว่าคุณพึงพอใจหรือเปล่า The Crystal Bridge at รัตนาธิเบศร์วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ